ข่าวนะครับนะ สำนักข่าว สำนักข่าวจากสำนักจุดจุดจุด <laughs> คือสิ่งที่ผมพูดมานี่นะครับนะ เพื่อเตือนสติทุกท่านนะครับนะ เสพข่าวอย่างมีสตินะครับ ต่อไปนี้นะครับนะ นะครับนะ เราต้องมีสติต่อไปนี้ การเสพข่าว คือถ้าเราเสพข่าวแบบไม่มีสติ หรือไม่มีอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนที่แล้วมานะครับนะ เหมือนที่แล้วแล้วมานะ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับนะ สุดท้ายนะครับนะ สุดท้ายอาจจะเป็น FC ก็ได้นะครับ ที่จะแบบเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อน หรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับนะ นะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมก็บอกประกาศไปแล้วว่าผมไม่ได้เซฟใครแล้วนะ ผมเซฟแต่ลุงพลป้าแตนนะครับนะ ส่วนข่าวนี้มาก็เป็นการแก้เกมกันไปแก้เกมกันมานั่นแหละ ฝั่งโน้นฝั่งนี้แจ้ง ฝั่งโน้นแจ้งนะครับนะ ฝั่งนี้ฟ้อง ฝั่งโน้นฟ้อง แก้กันไปแก้กันมานะครับ มาเพื่อที่จะเอาชนะกันนะครับนะ นั่นแหละนะครับนะ ก็ตามนั้นคุณหนูใบตองนะครับนะ ฝากติดตามช่องหนูใบตอง แล้วก็แม่คำผุนพาชมพาเที่ยว แล้วก็แม่เยียยูดีด้วยนะครับ คนครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับนะ สุดท้ายก็คืออ้ายเจ็บนั่นแหละ เราเสพข่าวอย่างมีสตินะครับนะ แต่สิ่งที่นำมาบอกคือนำมาเตือนกันว่า อย่าไปพิมพ์อะไรที่มันล่อแหลมนะครับนะ อย่าไปพิมพ์อะไรที่มันล่อแหลม บางเรื่องบางเรื่องก็อย่าไปยุส่งมากกับ YouTube นะครับนะ อย่าไปพิมพ์อะไรที่มันล่อแหลม เพราะว่ามีหลายคนแล้วที่พิมพ์ไปล่อแหลม มันก็แจ้งความจับ มันแจ้งความนะครับนะ นั่นแหละนะครับ เราก็อยู่ในจุดของเรา ที่ผมออกมานี่ ผมออกมาเตือนเนี่ยไม่ได้อิจฉาใครนะครับนะ ไม่ได้อะไรนะ คือออกมาเตือนด้วยความหวังดี เพราะว่าก็ผมก็ต่อสู้นะ ทุกคนก็เรื่องบางเรื่องทุกคนก็ถอย
มาฟังแอดสอดเล่าข่าวให้ฟังนะ แอดสอด
จนสุดท้ายผมก็เลยต้อง
แอดสอดพูดนิทานให้เราฟัง เรามาฟังนิทานกับแอดสอดนะคะ
ถอยออกมา แต่ก็ยังดูอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ แต่ก็ยังถอยออกมา ถอยออกมาไม่ได้ ก็เลยไม่เข้าไปยุ่งเรื่องของใครนะครับนะ ก็คือต่อไปใครจะทะเลาะกับใครนี่ เราก็อย่าไปอะไรมากนักนะครับนะ วางตัววางใจให้แบบกลางๆ นะครับ วางใจเป็นกลางๆ นะครับนะ อย่าไปสนใจอะไรมากนักนะครับนะ บอกกันแน่เด้ ถ้าสิเทสอดถิ่ม อย่าเชือดนิ่มๆ อย่าถิ่มให้เจ็บย้อนหลัง <laughs> นั่นแหละนะ บอกกันแน่เด้ ถ้าสิเท FC ถิ่มนะครับนะ ให้กำลังใจแบบจุดๆ นะครับนะ สุดยอดนะครับ คุณมีโอนะครับนะ อันนี้คือเรามาคุยกันนะครับนะ ส่วนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเขา ระหว่างเขา
แอดสอดเล่านิทานให้เราฟังนะคะ มาฟังด้วยกันค่ะ
นะครับนะ อย่าเข้าไปยุ่งมากนะครับ ใครจะเข้าไปยุ่งก็เข้าไปยุ่งนั่นแหละ แต่ผมแค่ออกมาบอกนะครับ อย่าเข้าไปยุ่งมาก มันเป็นเรื่องของพวกเขานะครับนะ ส่วนผมก็ไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ไม่เข้าไปนำเสนอข่าวในเรื่องตรงนี้ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอมนะครับนะ ตรวจจริงไม่จริงฉี่นะครับนะ จะเป็นแต๊ดม่วงไม่ม่วงก็ไม่รู้แหละนะครับนะ ผมก็เลยแบบว่าขออยู่แบบห่างๆ อย่างห่วงๆ ขอดูไปเรื่อยๆ นะครับนะ ขอดูลาดเลา <laughs> นะครับนะ ผมจะเอาแบบอะไร ผมจะเอาแบบกล้วยหอมนะครับ ลอยตัวนะครับ ประกาศลอยตัวนะครับนะ เป็นเงินบาทนะครับนะ คุณเอื้อมพรนะครับ เจ๊ยอดนะครับ คุณก้องเหมรา คุณพันศรี คุณกันการจิรารัตน์ คุณสมศักดิ์แซ่เฮงนะครับ แม่เยียอยู่ดี คุณคำปุ้ยนะครับ เด็กหอ เด็กหอนะครับนะ ส่วนเรื่องที่มันแจ้งความนะ มันแจ้งความจริงนะครับนะ ไอ้สังคังเนี่ยแจ้งความจริงนะครับนะ นะครับนะ ค่ะ แอดสอดอยู่ ประเทศอย่างแอดสอดอยู่อย่างนอก คุณเลย คุณพรุ่งนี้ไม่มีจริงนะครับ คุณแก้มใสพลอยสวยนะครับ นภพา คุณธิดานะครับนะ นะ นั่นแหละนะ คุณสมจิตน้อยบาทนะครับนะ สวัสดีนะครับนะ ก็อย่างที่ผมพูดนั่นแหละนะ เขาแจ้งความจริงนะ ส่วนฝั่งเราแจ้งความจริงไม่จริงไม่รู้นะครับ แต่ได้เอกสารมาแล้วผมเห็นนะครับ ของฝั่งโน้นนะครับนะ ของฝั่งดาวเสาร์นะครับ ส่วนฝั่งดาวพฤหัสเนี่ย จะตอบโต้ยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ จะตอบโต้ยังไงหรือว่าจะทำยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับนะ อันนี้ก็ปล่อยเขาซะนะครับนะ คุณเคลียร์ คุณสมจิตนะครับ คุณทัชกรนะครับ มองอยู่ห่างๆ แบบห่วงๆ FC ทุกคนค่ะ อย่าคอมเมนต์ระบุชื่อนะครับ ฝั่งนั้นจะฟ้องหมด FC ปต. แม่นนะครับนะ ยิ่งเป็น FC ปต. จนๆ ด้วยแล้ว <laughs> คนเจ้าสิจุกเนี่ย <laughs> ยิ่ง FC ปต. ยิ่งมีแต่คนจนๆ อยู่นะครับนะ คุณการละเวลานะครับ คุณสรายุทธ คุณเจียมแจ่มจันทร์ คุณปันศรีปทุมชาติ คุณปริยาชุบจิตนะ คุณเต้ยนะครับนะ จันทสุพัฒน์นะครับนะ คุณสิริลักษณ์นะครับนะ นะครับ คนจนๆ มาทางนี้ค่ะ คุณจิวจิว คุณพยาวพาแก้ว จันเพ็ญดีซี จนๆ แต่รักดีนะครับนะ คุณเกรีย คุณวีโอนะ คนขึ้นเบิกกุ้งน้ำดีแล้ว คนยูทูบเกี่ยว เดี๋ยวนี้มันแรงกว่าก่อนนะครับ เซฟตัวเองดีที่สุด ปกป้องลุงป้าสู้ๆ แม่นนะครับ คุณคนขึ้นบกขึ้นน้ำ คุณยงยุทธ คุณจิรารัตน์นะครับนะ เราอยู่บนดาวนอนนาจนๆ แม่นนะครับ คุณพิกุลนะครับนะ คุณเบียร์คีนะครับ เบียร์คายนะครับนะ เบียร์คี เบียร์คาย เบียร์เคนะครับนะ หมูสายฝน คุณอังคณานะครับนะ คุณสุนี ก้องเหมรายงยุทธนะครับ สมศักดิ์ แซ่เฮง คุณพรพันธ์นะ สิ่งที่
มาฟัง xshot เล่านิทานนะคะ ฟังนิทานกับ xshot เด้อ มาเด้อ มาเด้อ
แล้วก็อย่าไปแบบว่า ฟ้องมาเลย ฟ้องมาเลยนะ อย่าไปท้านะครับนะ อย่าลืมนะว่าไอ้สังคังมันเอาจริงนะ ไอ้สังคังมันเอาจริงนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านะ คนเรามันก็ต้องหาเงินนะ เขาทำตรงนี้มา เขาทำมานานแล้ว ไอ้สังคังอะนะ อย่าชะล่าใจนะครับ อย่าชะล่าใจว่าเขาจะไม่ทำนะครับนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับนะ นะ ถึงจะจนแต่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร แม่น ข่อยบ่จนเด้อ ข่อยทุกข์ซื่อๆ นี่คุณยงยุทธ <laughs> มันเป็นอาชีพเขา แม่นนะครับ คุณเคลียร์นะครับนะ คุณวิภาวีนะครับนะ <coughs> ผมไม่ได้พูดถึงใครนะ เรื่อง FC จนๆ เนี่ย ผมไม่ได้แซะใคร ไม่ได้พูดถึงใครนะ ผมพูดถึงเรื่องความเป็นจริงว่า FC พต. เนี่ยเขามีแต่คนจนๆ นะครับนะ ก็ปานกลางถึงจนนั่นแหละนะครับ ส่วนคนรวยก็มีนะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับนะ อันนั้นเขาจะไปพิมพ์ไปเม้นอะไรก็ เขาก็อะไร เขาก็รักษาตัวเองได้นะครับนะ เขาปกป้องตัวเองได้ แต่ส่วนเราเนี่ยสินะครับนะ ใครบางคนหลายๆ คนก็เป็นทั้งลูกทั้งหลานทั้งอะไรนะ ถึงจะไม่จนแต่เขาไม่อยากให้ครอบครัวรู้นะครับนะ ส่วนมากก็จนๆ กันนั่นแหละนะครับนะ นะ นะครับนะ คุณอนงนะครับ คุณยุพานะครับนะ กันการนะครับ
ฟัง xshot เล่าข่าวเล่านิทานให้เราฟังนะ มาฟังนิทานของ xshot นะ เพื่อนๆ FC ที่รัก สวัสดีเด้อ FC ที่รัก
สมรนะครับนะ สังคังแห่งดาวเสาร์นะ เป็นนิทานนะครับ สังคังแห่งดาวเสาร์
โอเคนะคะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ใช่นะครับ